ที่ข้าพูดมากไม่ใช่ว่าต้องการข่มขู่พวกเจ้าแต่เพื่อให้พวกเจ้าเข้าใจว่าตัวข้านั้นไม่ได้ไร้เหตุผลแต่คุณหนูซินเออร์นั้นห้ามไม่ให้มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับนางโดยเด็ดขาดมิฉะนั้นไม่ใช่แค่ข้าและตระกูลเซียวของพวกเจ้าแต่ยังรวมไปถึงเมืองตงโจวที่ต้องพินาศไปด้วย เมื่อเห็นว่าเซียวจ้านเทียนและคนอื่นๆตื่นกลัวขึ้นมาท่าทีของโจหลินก็ค่อยๆอ่อนลงแต่สีหน้าของเขาก็ยังคงจริงจังอยู่ ในห้องโถงนั้นสีหน้าของทุกคนต่างเคร่งเครียดกันอย่างมาก โจหลินเงียบอยู่สักพักก่อนจะโบกมือและกล่าวว่าเอาละหยุดพูดเรื่องของคุณหนูซินเออร์ได้แล้วพวกเรามาพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในเขตมืดต่อเถอะ เขามองไปที่เซียวจ้านเทียนและพูดขึ้นมา เซียวจ้านเทียนใช่หรือไม่เจ้าว่าต่อได้เลย หลังจากที่รู้ถึงความแข็งแกร่งของโจหลินทุกคนต่างก็เคารพเขาเป็นอย่างมากจนไม่มีใครกล้าปฏิเสธสิ่งที่เขาพูด อย่างไรก็ตามเซียวจ้านเทียนก็เคยผ่านประสบการณ์แบบนี้มาก่อนแม้ว่าเขาจะช็อกกับความแข็งแกร่งของโจหลินอยู่บ้างแต่ไม่นานก็กลับมาใจเย็นเหมือนเดิม แม้แต่ร่างวิญญาณของขอบเขตตันส่วนขั้นสูงสัตว์อสูรขอบเขตตันส่วนขั้นสูงและนักสู้ขอบเขตวิญญาณเขาก็เคยพบมาแล้ว ฉะนั้นนับประสาอะไรกับขอบเขตตันส่วนขั้นต่ำคนหนึ่ง เขาพยักหน้าตอบรับด้วยความเคารพและเล่าต่อไปว่าชายหนุ่มคนนั้นชื่อจางหยูและเป็นเจ้าสำนักคังเฉียงเขาได้ยื่นเงื่อนไขว่า เมื่อพูดได้ครึ่งหนึ่งเขาก็ลังเลอยู่เล็กน้อยก่อนจะพูดต่อไปว่าเขายื่นเงื่อนไขให้พวกเราซื้อชีวิตตัวเองคนละ10 ล้านเหรียญ เมื่อได้ยินแบบนั้นทุกคนต่างก็นิ่งอึ้งไป10 ล้านเหรียญเซียวอู่เว่ยหน้าบิดเบี้ยวไป ผู้อาวุโสต่างก็แสดงสีหน้าประหลาดใจออกมาเงิน10 ล้านเหรียญกับนักสู้ขอบเขตวิญญาณเนี่ยนะพวกเขาไม่เข้าใจว่านักสู้ระดับนั้นจะกระหายเงินไปทำไมด้วยความแข็งแกร่งของเขาแล้วก็ไม่น่าจะสนใจเรื่องเงินเงินทองทองของปุถุชนหรือเปล่า นี่นักสู้ขอบเขตวิญญาณเก๊หรือเปล่าเนี่ย แล้วไงต่อโจหลินมองไปที่เซียวจ้านเทียนและถามขึ้นมา แม้ว่าการกระทำของจางหยูจะแปลกแต่โจหลินก็ไม่ได้รู้สึกแปลกใจเลยสักนิดยอดฝีมือจะมีบางมุมที่ผิดแปลกไปจากชาวบ้านเขาบางทีนิสัยแปลกๆของจางหยูอาจจะเป็นพวกชอบเงินก็ได้ แม้ว่า10 ล้านเหรียญจะไม่ได้มากมายสำหรับตระกูลเซียวของพวกเราแต่สำหรับพวกข้ามันไม่ใช่จำนวนเงินน้อยๆเลยไม่ใช่แค่ข้าแต่เซินถูป้าโจยี่และคนอื่นๆก็มีไม่พอ พวกเราต้องยืมเงินจากคนในเมืองทะเลทรายเพื่อให้ครบ10 ล้านเหรียญ พูดต่อไปโจหลินคิ้วขมวดเขาไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้ ได้เสี่ยวจ้านเทียนไม่กล้าขัดใจโจหลินเขาพูดต่อไปด้วยความเคารพตอนที่พวกเราส่งเงิน10 ล้านเหรียญและกำลังจะกลับเซียวเหยียนก็ก้าวออกมาและขอให้เจ้าสำนักช่วย หลังจากที่ได้ยินแบบนั้นทุกคนต่างก็หันไปมองที่เซียวติงพวกเขาได้ยินแค่ว่าเซียวเหยียนและเซียวซินเออร์ได้เข้าร่วมกับสำนักคังเฉียงในภายหลังแต่ไม่รู้รายละเอียดที่เกิดขึ้น ตามที่เซียวจ้านเทียนเล่ามาแม้แต่พวกเขาก็ไม่กล้าที่จะอยู่ต่อหน้าจางหยูแต่เซียวเหยียนกลับกล้าที่จะขอความช่วยเหลือจากจางหยูความกล้านี้ช่างน่าชื่นชมจริงๆแน่นอนว่าลูกวัวแรกเกิดย่อมไม่กลัวเสือโจหลินอดถอนหายใจออกมาไม่ได้ความกล้าของเจ้าเด็กนี่แม้แต่ข้าก็ยังต้องชื่นชมตลอดมาเขาไม่เคยเข้าใจว่าทำไมเซียวซินเออร์ที่ไม่เคยสนใจใครแต่กลับให้ความสำคัญกับเซียวเหยียนนักแต่ตอนนี้เขาพอจะเข้าใจขึ้นมาบ้าง แต่สิ่งที่ทำให้เขาสนใจนั่นก็คือจางอยู่แก้ปัญหาเรื่องการบ่มเพาะของเซียวเหยียนได้หรือไม่ ต้องรู้ก่อนว่าเซียวซินเออร์ได้ขอร้องให้เขาช่วยเซียวเหยียนมาแล้วหลายครั้งแต่ไม่ว่าโจหลินจะทำยังไงก็มองไม่เห็นถึงปัญหาของเซียวเหยียนเมื่อไม่รู้ปัญหาแล้วจะแก้ไขมันได้ยังไง ในความเห็นของเขาแล้วร่างกายของเซียวเหยียนไม่ใช่แค่ไม่มีปัญหาแต่ยังดีมากอีกด้วย ปราณในตัวของเซียวเหยียนบริสุทธิ์มากเส้นชีพจรก็แข็งแกร่งตันเถียนกับกระดูกก็ดีอาจจะเรียกได้ว่าเขาคืออัจฉริยะที่หาตัวจับได้ยากโจหลินได้ถามคนนับไม่ถ้วนและหาข้อมูลทุกอย่างแต่ก็ไม่รู้ถึงปัญหาของเซียวเหยียน เมืองเล็กๆอย่างเมืองตงโจวแต่กลับมีปัญหาที่โจหลินแก้ไม่ได้ นี่มันน่าหงุดหงิดสำหรับเขา เขาช่วยเซียวเหยียนแก้ปัญหาได้หรือไม่โจหลินถามด้วยความสงสัย ปัญหาของเซียวเหยียนนั้นจนถึงตอนนี้เขาก็ยังไม่เข้าใจ ดังนั้นเขาจึงสงสัยว่าจางอยู่แก้ไขปัญหานี้ได้หรือไม่เขาถึงกับสงสัยมากกว่าเดิมว่าเกิดอะไรขึ้นกับเซียวเหยียนกันแน่และเพราะอะไรถึงทำให้เซียวเหยียนไม่สามารถบ่มเพาะพลังได้ เซียวอู่เว่ยและผู้อาวุโสคนอื่นๆต่างก็มองไปที่เซียวจ้านเทียนด้วยความสงสัย เซียวติงมองไปที่เซียวจ้านเทียนด้วยความคาดหวังพร้อมกับหัวใจที่เต้นรัว ทันทีที่เซียวจ้านเทียนคิดถึงเรื่องในตอนนั้นเขาก็อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจออกมา พวกท่านต้องคิดไม่ถึงแน่เจ้าสำนักเห็นถึงปัญหาและแก้ไขมันได้ หลังจากที่ได้ยินแบบนั้นเซียวติงก็ดีใจขึ้นมา เซียวอู่เว่ยโจหลินและผู้อาวุโสคนอื่นๆต่างก็พากันช็อก คนในเมืองตงโจวนับไม่ถ้วนไม่อาจที่จะค้นพบปัญหาได้แม้แต่โจหลินเองก็ช่วยไม่ได้แต่เจ้าสำนักคนนั้นกลับค้นพบมัน ว่าต่อเกิดอะไรขึ้นอีกโจหลินอดไม่ได้ที่จะรีบถามขึ้นมา คนที่เหลือต่างก็มองไปที่เซียวจ้านเทียนด้วยความสนใจแม้จะไม่ใช่ทุกคนที่ห่วงใยเซียวเหยียนแต่พวกเขาก็สงสัยในปัญหาของเซียวเหยียนมาโดยตลอด เซียวจ้านเทียนสูดหายใจเข้าลึกๆและพูดขึ้นมาเหตุผลที่ว่าทำไมเซียวเหยียนจึงบ่มเพาะพลังไม่ได้มาตลอดหลายปี ก็เพราะแหวนที่อกของเขาเอาให้แม่นยำก็คือเพราะในแหวนนั้นมีร่างวิญญาณซ่อนอยู่ เพราะร่างวิญญาณนั่นทำให้เซียวเหยียนไม่สามารถบ่มเพาะพลังได้ และร่างวิญญาณนั้นก็มีความแข็งแกร่งในขอบเขตตันส่วนขั้นสูง พวกเราน่าจะดีใจที่หาตัวเขาไม่พบก่อนหน้านี้ไม่งั้นแล้วเซียวจ้านเทียนหวาดกลัวขึ้นมานิดๆพร้อมกับเสียงที่แหบไปเล็กน้อยหากเขาบ้าคลั่งขึ้นมาทั้งตระกูลเซียวคงได้พบกับภัยพิบัติ นี่ไม่ต้องพูดถึงตระกูลเซียวแม้แต่โจหลินที่แข็งแกร่งก็ยังดูเปราะบางเมื่ออยู่ต่อหน้าโอเสินเฟิง ทันใดนั้นทั้งห้องโถงก็เงียบสงัดไปในทันที